สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ยอดนะครับ
ะ
ครับสวัสดีครับท่าน
ผม
นิวและท่านน้องทั้งสองท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ก็คือจะมาตามแนวทางของอาจารย์ยอดเนาะพ่อเนาะก็คือเอาสูตรคำนวณแขนๆเลยนะพ่องวดนี้
ครับ ครับ
ในสูตรมีเห็นคุณพ่อว่ามีเก้าเจ็ดแปดด้วยใช่ไหมพ่อในสูตร
ก็มีครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาออก
อ๋อ เออ
ก็ในสูตรผมมันมีหลายหลายอย่างเนาะมันสูตรมีเสียงสี่ห้าสูตร แล้วแต่สูตรนี้มัน งวดก่อนนั้นอ่ะ มันออกหกสี่หกใช่ไหม
ครับ
ผมก็เอาสองตัวมาไล่ สี่หกแล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยอยู่ในในนั่นเลย แต่ไม่เอาออก เพราะว่ามันเป็นกระดูกผมไม่รู้ เพราะว่า ผมไว้เรียงมันจะมาไหมเนาะสงสัยไม่มาแล้วเลยไม่ได้เอาออก
อืม มันเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมพ่อในสูตร
ครับ
อืมถ้าเกิดออกก็จะได้ตัวนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละสองตัวก็จะได้เหมือนกัน แต่ดูดูที่ดวงผมมันไม่ได้ มัน ดวงไม่ไม่ไม่มีนะไม่เอาออกเลย
อืม
ตัวอื่น แต่ก็ ก็ดวงดีไปอย่างหนึ่งไปซื้อตัดไอ้ซื้อรัฐบาลไว้
ครับ
ไอ้ที่ว่าให้ไปหกศูนย์สี่หกศูนย์ห้า
ครับ
ก็เลยไปซื้อ หกศูนย์ห้าดักไว้สองใบ
อื
ก็เลยได้ท้ายสามตัว
ม
สามตัวท้ายสองใบ
อ๋อถูกรางวัลเลขท้ายนะพ่อเนาะ
ครับ นั่นแหละถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองใบ
อืม
ที่ให้ไป มันเข้าเลขท้ายสามตัว
ครับได้กี่บาทพ่อเลขท้าย
ก็ได้สองใบก็ได้แปดพันครับ
อืมใบละสี่พันนะพ่อเนาะ
ครับใบละสี่พันก็รวมไปแล้วก็ได้แปดพัน
ครับ เห็นคุณเห็นคุณพ่อว่าตอนนี้นี่คุณพ่อเหมาลอตเตอรี่แล้วใช่ไหมพ่อตอนนี้
ครับก็ซื้อไว้บ้างแหละไอ้ที่ตัวเลขที่คำนวณได้นะก็ซื้อไว้เกือบหมดแล้ว
โอ้ได้กี่ใบแล้วพ่อตอนนี้
ประมาณหกเจ็ดแปดใบแล้ว
โอ
แต่ยัง้ไอ้สี่สองเจ็ดยังไม่ได้ซื้อหาไม่ได้
เออ
แต่สี่แปดแปดเก้าสองห้านี่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้พ่อแปลกๆเนาะพ่อกลับกลับมาซื้อลอตเตอรี่เยอะแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับเพราะว่าถ้าไม่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้จะมุดดินเข้าดินอะไรก็บนดินอะไรก็มีแต่อั้น
เออ
ครับอั้นจนหาที่ซื้อไม่ได้
ครับครับผม
ก็เลยเอา ลอตเตอรี่ดีกว่าเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ลุ้นหลายรางวัล
ครับครับผมแล้วเลขที่คุณพ่อจะปล่อยวันเนี้ยถ้าอั้นเอาไหมพ่อ
ก็ ไม่รู้เขาอั้นไม่อั้นไม่รู้นะ
น่าจะอั้นนะพ่อ
ครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อาจจะไปชนของใครคนหนึ่งก็ไม่รู้แต่ผมก็ เอาตามสูตรดั้งเดิมผมได้อย่างนี้เอาเอาเอาก็เอาตามนี้แหละครับ
ครับผม เนาะอั้นก็เอานะพ่อเนาะ
ครับ
อืมวันนี้ก็คือปล่อยชุดเต็มแล้วก็เน้นไปด้วยใช่ไหมพ่อ
ครับชุดเต็มแล้วก็เน้นให้พร้อมเลยครับ
ครับครับผมอืมแล้วแล้วไม่สบายหายดียังพ่อ
ครับตอนนี้หายดีเลยครับไม่ไอแล้ว
ครับครับผม
แต่ก่อนนี้โอ้ไอจนตกใจเลยล่ะ
ครับ แล้วของงวดก่อนเลขวิ่งคุณพ่อมันเดินไหมพ่อ
อะไรนะ
เลขวิ่งของคุณพ่องวดก่อนมันเดินไหมครับ มันถูกไหมพ่อ
ก็ ผมก็ลืมไปแล้วเดินอาจจะไม่เดินหรือมั้งงวดที่แล้ว
เออ
แต่งวดนี้อาจจะเดิน
ครับรู้สึกว่าเลขเจ็ดแปดเก้าของคุณพ่อนี่เคยปล่อยมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมพ่อแต่มันออกย้อนหลังเนาะ
เขา ครับ ครับมันออกย้อนหลัง
อืม ในในสูตรเนี่ยมันมันอยู่ยังไงพ่อเลขเจ็ดแปดเก้าที่คุณพ่อไม่ได้จับมาลงช่องเนี่ยครับ
คือคืออย่างนี้ครับมันมีสูตรเอ่อสองตัวไล่ลงไปแบบว่ามันออกสี่หกใช่ไหมแล้วก็ไล่เจ็ดแปด เก้าศูนย์เนี่ยสี่ตัวนี้ต้องมา
อื
แล้วก็หนึ่งสองสามแล้วสี่ห้าหกอย่างเงี้ยนะ
ม
มันก็มาไอ้ นั่นแหละเจ็ดแปด
ไล่ลงมาด้านล่างไงพ่อ
ครับ ไล่สลับกันเชียงไปเชียงมามันก็อยู่ในนั้นแต่งวดนี้
อืม ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ จะไม่ได้เอาออกต้องใช้จะไม่มาแล้วแต่ผมจะเอาอีกสูตรหนึ่งคือสูตรห้าตัวสองแถว
เออ ครับ
ห้าตัวสองแถวจะมี แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสองเป็นตัวเด่นเลย
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดนี่สองเจ็ดนี่เป็นตัวเด่นกับสองห้า
สองสองเจ็ดกับสองห้า
ครับสองห้าก็
อันนี้สูตร
มี สูตร สามตัว สี่ครั้ง
ครับ
ก็มันเข้าสองห้า
อืม
นี่ครับ
ก็คือบนหรือล่างพ่อสองห้า
ก็ อันนี้ผมให้กันบนกันล่างหมดทุกตัวแหละ
ครับ
จะจะบอกว่าบนก็อาจจะมาล่างเราก็ไม่แน่เนาะเขามองไม่เห็นแต่ว่า
ครับ ครับผม
ถ้าเบิ้ลนี่ จะเป็น แปดแปดทันที
อืมครับ
ครับ
ถ้าเบอร์อาจจะเป็นแปดแปดนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ก็ก็มีอย่างนั้นนะในสูตรผมนะ
ครับครับผมอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
คุณพ่อก็ทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างนะพ่อเนาะหยิบจับลอตเตอรี่รอเลย
ครับ ครับจับลอตเตอรี่รอดีกว่าเพราะว่ามันมี ทางที่เราจะลุ้นหลายทาง
<laughs> ไม่แน่มันอาจจะฟาดรางวัลที่หนึ่งพวกนะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่แน่แล้วแต่ แล้วแต่ดวง เอฟ ซี ถ้าพลาดที่ที่หนึ่งมาพวกก็ถือว่าเป็นดวงวาสนาของ เอฟซี
อืม
แต่ละท่านจะไปเลือกได้
ครับผมก็ดีใจด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ก็
แต่อย่างผมนี่เลือกมาได้ก็จริงบางทีก็ถูกไม่ครบหกตัวก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ครับ เห็นว่าคุณพ่อนี่เคยมีประสบการณ์เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งมาตั้งสองครั้งสามครั้ง เพราะอะไร ถูกทุกตัวแต่มันไม่เรียงกัน
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งสามครั้ง
ครับ ครับ ทำไมเจ็ดตัวก็ถูกทั้งเจ็ดตัวแต่มันสลับกัน
อ๋อ เออ
หลักหลักหน่วยมาอยู่หลักร้อย
อืม
ถูกทั้งเจ็ดตัวเลย
ถูกเจ็ดตัวแต่ว่าสลับหลัก
ครับ
อ๋อ
ของผมจำได้จนทุกวันอ่ะ
อืม
มันมีสี่สองหกเจ็ด ศูนย์ห้าห้า
ครับ
ของเขา สี่สองหกเจ็ดห้าห้าศูนย์
อืมสลับแค่ตัวเดียวเอง
แค่ตัวเดียว
ไม่งั้นอะรวยเลยนะ
แบบแบบหลักหลักร้อย หลักหลักหน่วยมาอยู่หลักร้อยของผมอ่ะของเขาไอ้
ครับ
หลักไอ้ ทุบหมดเลยเนาะ
อืมมันถูกทุกตัวเพียงแต่ว่าสลับตำแหน่งกัน
ครับสมัย ปีสี่แปดสี่เก้านั่นนะ ตอนนั้นก็ถูกทั้งหกตัวแต่สลับกันอีกเหมือนเดิม
เออ
พองวดหลังมาผิด อ่า เลขไอ้นั่นน่ะ สลับกันตรงกลาง
ครับ
โอ้เสียดายไม่งั้นไม่ได้อยู่จนงี้หรอก
อืมไม่งั้นได้รางวัลที่หนึ่งแล้วนะพ่อเนาะ
สงสัยจะ ครับเกือบจะรวยก็ไม่รวยบุญ บุญมีแต่กำบังไงไม่รู้
อืมไม่แน่อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ก็ไม่แน่นะคงมองไม่เห็นผมก็คิดว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องเป็น วันของเราสักวัน
ครับครับผม
ผมคิดว่าต้องมีสักวัน
ก็ต้องมีวันที่เรามีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ ไม่ไม่ท้อถอย
ครับ
คือว่า เดินทางนี้แล้วต้องเดินให้ตลอด
ครับ
ถอยหลังไม่ได้
ครับ
มีแต่เดินหน้าไม่เคยถอยหลัง
เพราะ เอฟ ซี เขารอกันเยอะนะพ่อเนาะ
ครับก็ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะลืมหรือไม่ลืมก็ไม่รู้แต่ผมก็เต็มใจให้ทุกงวด อย่างแบบ เต็มใจเป็นร้อยเกินร้อย
ครับผมให้เอาไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับเอาให้เป็นแนวทางเพื่อให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเลือกเอา
ครับผมไปหยิบจับสลากกินแบ่งนะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็ไม่แน่บางครั้ง บุญวาสนาของเรา ได้ก็อาจจะถูก
ครับเพราะที่ผ่านมานี่รู้สึกว่า เอฟ ซี นี่อาจารย์ยอดนี่ก็ไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังคนที่เคยถูกด้วยก็เยอะนะพ่อเนาะ
ก็ไม่ ครับก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ครับผมคนที่ถูกด้วยนี่ก็มีนับไม่ถ้วนเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาง่ายๆว่าที่ผ่านมาก็คือถูกจนนับหลง
ครับ
เพราะคุณพ่อนี่ก็ออกอยู่กับแอดมินมาเป็นปีสองปีแล้วนะพ่อเนาะอยู่ด้วยกันมานะครับผม
ครับ ครับนั่นแหละเราก็อยู่ด้วยกันมาไม่ทอดทิ้งกัน
ครับผม
ยัง กอดคอกันไว้อยู่ตลอดไปแหละ
ครับครับผม
แล้วก็จะให้ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆจนว่าจะได้ดี สักวันต้องมีสักวัน
เนาะ จะบอกที่กดจะรวยนะพ่อเนาะ
ครับจะบอกจนว่าแนวทางจนว่า เอฟ ซี จะได้ดีจนกว่าจะรวยแหละ
ครับครับผมแต่ว่ายังไงก็ เอาไปพิจารณาดูก่อนจะลงทุนนะพ่อเนาะ
ครับทีนี้ก็จะเน้นให้เลยเนาะ ครับ ก็สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ วันที่สิบหกตุลาคมปีหกแปดนะครับ
ครับ
สูตรคำนวณของอาจารย์ยอดนะครับ ให้วิ่งรูดบนแปดครับ
ครับผม
วิ่งล่างเจ็ด จับคู่ให้สามตัวบน สี่แปดแปด เก้าสองห้า สี่สองเจ็ด เน้น ตามหางครับรักเสมอกันเท่ากัน
ครับ
ส่วนสองตัว ให้ซื้อบนและล่างไปกลับด้วยทุกตัวครับ คือมีแปดแปดสองห้าสองเจ็ด ตัวเน้นครับ ส่วนตัวกันก็มี ห้าเจ็ดตัวเดียว
อืมครับ
ครับส่วนล่างพิเศษก็ อาจารย์บางท่านก็บอกว่าดับแต่ผมก็สูตรไล่อย่างนี้ก็ให้ตามนี้เลยครับ
อืมครับ
คือล่างพิเศษตัวเดียวคือสี่เจ็ดตัวเดียว
ครับ
ครับก็มีแค่นั้นแหละ
อืมครับครับผม
เน้นตัวไหนนะคะพ่อ
เน้น สองตัวเน้นที่แปดแปดสองห้าสองเจ็ดครับ
ถ้าสามตัวก็คือสี่แปดแปด
ครับแล้วก็สอง
เก้าสองห้า
ครับ
เอาสามตัวนี้สามหางนี่เน้นเท่ากันหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับเท่ากันครับ
อ๋อ
สามตัวสี่แปดแปดเก้าสองห้าสี่สองเจ็ดเน้นทั้งสามเลยครับ
ไม่มีตัวไหนไม่มีตัวไหนที่รักเป็นพิเศษป่ะพ่อ
รักเท่า ก็รักพิเศษที่สุดคือ อ่าพิเศษที่สุดคือ สี่แปดแปดเก้าสองห้าครับ
อ๋อครับครับผม ก็คือเลขสามตัวจะมีสี่สองเจ็ดแล้วก็มีเลขสองตัวตัดออกมามีสี่เจ็ดด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับ ยังไงก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แล้วเลขลับว่ายังไงพ่องวดนี้
ครับ เลขลับก็ใกล้ๆก่อนถ้ายังไงผมได้ยังไงก็จะโทรให้คุณ นิวและคุณน้องมาเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ครับครับผมเดี๋ยวไว้ให้คุณพ่อนี่ติดต่อไปหาอาจารย์
ครับ
ที่ท่านนี่ปล่อยเลขลับมานะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็ไม่แน่เสมอไปเลขลับบางครั้งก็พลาดบางครั้งก็เข้าเต็มๆก็มี
ครับผม
เราก็ทอดทิ้งไม่ได้
แต่ว่าที่มันมันดีก็คือมันไม่หลายตัวนะพ่อเนาะ
ก็ ครับไม่หลายตัวชุดเดียวแต่ก็ถ้ายังไงก็ไม่ทิ้ง
อืม
เอฟ ซี หรอกจะให้ทุกงวดได้ยังไงให้อย่างนั้นแหละแต่ไอ้เรื่องถูกผิดผมไม่รู้เพราะของมองไม่เห็นเนาะ
ครับ
ก็ให้แค่แนวทาง ถ้าถูกก็ถือว่าดีไป
ครับ
ถือว่าบุญวาสนาเรา
แต่หลักๆที่ว่าแอดมินเคยตามแนวทางคุณพ่อเมื่อก่อนลงช่องในส่วนใหญ่ที่มันถูกติดๆประมาณสามงวดสี่งวดนี่คือเป็นสูตรคำนวณนะพ่อเนาะ
ครับสูตรคำนวณ
อืม
อย่างงวดก่อนนั้นที่เข้า อ่าหกสี่นั่นก็สี่หกนั่นก็สูตรคำนวณแล้วก็ฝันได้ด้วย
ครับ
แต่ก็ เข้าสามตัวท้ายเจ็ดศูนย์สาม
อืม
ถ้า เอฟ ซี ท่านได้ไปหยิบฉลากลอตเตอรี่เขาก็ได้อยู่
ครับ
ครับ
ก็คือสูตรคำนวณนี่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าเยอะนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าจะเดินดีกว่าทุกวันนี้นะพ่อเนาะ
ครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ทุกอาจารย์เนี่ยก็ยังบ่นกันทุกคนเลย
เออ
เพราะว่า ไม่ว่ารัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโค้งอะไรปวดหัวหมดทุกคนเลยมันทำ
อืม กินยากนะพ่อเนาะ
กินยาก
สมัยก่อนเลขเจ็ดตัวถูกง่ายกว่านี้ไหมพ่อ
ง่ายกว่านี้ วิ่งก็ไม่เคยพลาดเลยแต่ตอนนี้โอ้โห รู้สึกว่า
อืม
อยากอยากทุกทุกงวด
อืมครับครับผม
คิดว่าตัวไหนดังๆเนี่ยดูที่ยังงวดที่แล้วดังที่สุดเลยนะ
ครับ
ยังไม่มาเลย
อืม
มาแบบไอ้ไอ้ที่เขาไม่สนใจอ่ะ
ครับผมแล้วบางทีก็อั้นด้วยนะพ่อเนาะเลข
ครับนั่นแหละ
ครับ
มัน มันมันบอกไม่ถูกพูดไม่ไม่ได้เพราะว่ามัน
ครับ
เขาออกทางนู้นเราทำทางนี้เนาะ
ครับ แล้วอย่างนี้เราต้องปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ไหมพ่อหรือว่าเราต้องมีการอันนี้ไหม
ก็สับเปลี่ยนได้ก็เหมือนเดิม
ลองแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับเราหมดแล้วผมทำมาจนทุกสูตรแล้วมัน
อืม
เวลามันมาก็มาแบบว่า มาตลบหลังนี่นะ
อืม
มันก็ เอายากหน่อยเลย
ครับครับผมไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่
ครับแต่งวดนี้ก็ผมก็หวังว่า
ครับ
เอฟ ซี คงจะ มีโชคมีลาภด้วยกันเนี่ย
ครับครับผม
งวดนี้อาจจะไม่ผิดหวังเพราะว่า
ครับ
ในสูตรผม คำนวณมาแล้วก็ทำดูมาหลายวันแล้ว
ครับ
ก็ตกอยู่ในในสูตรนี้แหละ
อืมครับครับผมก็คือว่าถึงถึงคุณพ่อจะมันจะไม่ได้ถูกสามสี่งวดติดแต่ว่ามันก็ยังถูกมางวดสองงวดติดกันอยู่นะพ่อเนาะ
ครับแต่งวดนี้ผมก็มั่นใจอยู่ว่า
มันก็ยัง
มันใจเป็นร้อยเหมือนกันผมมั่นใจว่าต้องมาให้เห็นสักตัวหนึ่งเลย
ครับผม ไม่บนก็ล่างนะพ่อเนาะ
ครับไม่บนก็ล่าง
ครับผมเอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาตามเลขลับกันใกล้ๆวันเลขออกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยอดนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นสูตรคำนวณตัวเด่นตัวเน้นขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วเนาะนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ